สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำการอัพคะแนนสอบกลางภาคในเรื่องของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีและสมดุลเคมีนั่นเองค่ะ ข้อสอบที่เราเอามานะคะก็จะเป็น A level นะคะ ข้อสอบ A level ของปี 67 แล้วก็ปี 68 นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสอบ A level ปี 67 นะคะ ก็เราจะเลือกมาเป็นข้อที่ 15 นะคะ ก็คือจากโจทย์เนี่ยให้มาว่า กระบวนการของคาร์บอนเนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้ในการขุดแร่ทำให้ได้โลหะที่ได้บริสุทธิ์ โดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของการเกิดสารประกอบของแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ที่แปรผันกลับได้ค่ะ ตามสมการทั้ง 3 อันนี้เลย แล้วโดยที่จากโจทย์นะคะถามว่าข้อใดนะคะจะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมในแต่ละขั้นของกระบวนการนะคะ เพื่อให้ได้โลหะนิกเกิลนะคะ ในปริมาณที่สูงและก็บริสุทธิ์นั่นเองค่ะโดยเรื่องนะคะก็จะเป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับสมดุลเคมีนั่นเองค่ะ โดยหัวข้อสมดุลเคมีนั้นนี้นะคะ โจทย์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับปัจจัยส่งผลต่อสมดุลเคมีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ก็คือข้อที่ 1 อุณหภูมิ ข้อที่ 2 ความดัน และข้อที่ 3 ความเข้มข้นของสารนั่นเองค่ะ โดยที่จากโจทย์นะคะ เขาก็จะเลือกหัวข้อของอุณหภูมิที่ส่งผลต่อสมดุลนั่นเองค่ะ โดยเราจะมาพิจารณาขั้นตอนที่ 1 นะคะ สังเกตได้ว่าอุณหภูมินะคะที่เป็น delta H เนี่ยมีอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 15 นะคะที่กิโลจูลต่อโมลนั่นเองค่ะ ซึ่ง 25 กิโลจูลต่อโมลเนี่ยเป็นการดูดความร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นเดลต้า H เนี่ยค่ะเป็นติดลบ แสดงว่าเราก็สามารถรู้ได้ว่า delta H ของขั้นตอนที่ 2 เนี่ยเป็นการคายความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นขั้นตอนที่ 3 เนี่ย ซึ่งขั้นตอนที่ 3 นะคะ โจทย์เนี่ยไม่ได้บอกมาว่าตัวขั้นตอนที่ 3 นะคะ เกิดการคายหรือว่าการดูดความร้อนกันแน่ค่ะ แต่ว่าเราสามารถรู้ได้นะคะจากการพิจารณากระบวนการขั้นที่ 2 ค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่ 3 นะคะ เกิดจากการที่สมการเนี่ยแปรผันจากสมการที่ 2 ค่ะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเนื่องจากสมการที่ 2 เนี่ยเป็นสมการที่เกิดจากการคายความร้อนนะคะทำให้เรารู้ว่าเมื่อกลับสมการแล้ว จะทำให้ขั้นตอนที่ 3 เนี่ยเกิดการดูดความร้อนนั่นเองค่ะทำให้เรารู้ว่า delta H ของกระบวนการที่ 3 เนี่ยเป็นกระบวนการการดูดความร้อนค่ะ
เมื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะ จะทำให้ปฏิกิริยานะคะเดินไปทางขวานั่นเองค่ะ ส่วนการลดอุณหภูมินะคะทำให้รู้ว่า ปฏิกิริยาเนี่ยเลื่อนไปทางซ้ายค่ะ ส่วนการคายความร้อนนะคะ ก็ตรงข้ามกับการดูดความร้อนเลยนั่นก็คือ เมื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะ จะทำให้ได้ ตัวของปฏิกิริยาที่เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ ส่วนถ้าเราลดอุณหภูมินะคะ จะได้ปฏิกิริยาเลื่อนไปทางขวาค่ะ จากโจทย์นะคะก็คือขั้นตอนที่1เนี่ยเรารู้ได้ว่าเมื่อเราต้องการตัวของนิกเกิลนะคะโลหะนิกเกิลที่เยอะเนี่ย เราควรที่จะ เพิ่มอุณหภูมินะคะเพราะว่าตัวของ delta H เนี่ยเป็นดูดความร้อนนะคะทำให้เรารู้ว่าเมื่อเราต้องการโลหะนิกเกิลที่เยอะก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิตามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่2ที่ delta H เนี่ยเป็นคายความร้อนนะคะทำให้ทราบว่าเราต้องทำการลดอุณหภูมินะคะ เพื่อทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยไปข้างหน้าต่อค่ะ เพื่อทำให้จำนวนของโลหะนิกเกิลเพิ่มขึ้น ส่วนขั้นตอนที่3นะคะก็คือเป็นการดูดความร้อนเหมือนกับข้อที่1เลยค่ะ จะทำให้สรุปว่าขั้นตอนที่3เป็นการเพิ่มอุณหภูมินะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่3เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลหะนิกเกิลที่สมบูรณ์นะคะ ก็คือบริสุทธิ์แล้วก็เยอะที่สุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาสรุปแต่ละขั้นตอนนะคะว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่บ้าง ก็คือขั้นตอนที่1นะคะจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ ขั้นตอนที่2นะคะก็จะเป็นการลดอุณหภูมิ และขั้นตอนที่3ค่ะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิเช่นเดียวกับข้อที่1ค่ะ จากการพิจารณานะคะคือต้องตัดข้อ1กับข้อ5ออกไปค่ะ เพราะว่าขั้นตอนที่1นะคะมันต้องใช้อุณหภูมิที่สูงนะคะ แต่ว่าข้อ1กับข้อ5เนี่ยให้อุณหภูมิที่ต่ำมาเช่นกันค่ะก็เลยต้องตัดออก ส่วนข้อต่อไปที่ต้องตัดนะคะก็คือข้อ3ค่ะ เพราะว่าพิจารณาในขั้นตอนที่2นะคะ ที่ขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะทำการลดอุณหภูมิแสดงว่าต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำลงค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายที่ตัดนะคะก็จะเป็นข้อ4ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนที่3เนี่ยก็เหมือนขั้นตอนที่1เลยนะคะ ถึงแม้จะให้ขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2ที่ตรงตามสรุปไป แต่ว่าข้อที่3กลับกลายเป็นว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำค่ะ แทนที่จะเป็นอุณหภูมิสูงนะคะ แสดงว่าก็เหลือแค่ข้อ2เท่านั้นค่ะ ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เราก็จะสรุปได้ว่า ขั้นที่1นะคะ เพิ่มอุณหภูมิที่200 ขั้นที่2ลดอุณหภูมิ เหลือ50และขั้นที่3นะคะทำการเพิ่มอุณหภูมิไปอีก250นั่นเองค่ะ ก็จะจบกับ A-Level ปี67 ข้อที่15นะคะ ข้อต่อไปเลย มาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อสอบ A-Level ปี67 เช่นกันค่ะ แต่ว่าเลือกข้อที่เราเลือกมาก็จะเป็นข้อ16นะคะ ก็คือดูจากสมการนะคะ ก็เป็นตามนี้ ถามว่าปริมาณ D นะคะที่สมดุลเนี่ย มีค่ากี่โมลนั่นเองค่ะ ก็คือเรื่องที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลเคมีอีกเช่นเดิมค่ะ โดยที่โจทย์นะคะ เราจะถามหาค่า K ของค่า D นั่นเองค่ะ เราทำการพิจารณานะคะตัวของสมการ เราพบว่า เราไม่ได้มี e ในสมการที่สมดุลแล้วนะคะในขั้นตอนสุดท้ายนั่นแสดงว่าตัวของสมการที่3นะคะถูก เอามาลบกันหรือว่าถูกใช้ไปตัว e นะคะถูกใช้ไปทำให้ไม่มีค่ะ ตามที่ไฮไลท์ไว้เลยนะคะ และทำให้รู้ว่าตัวของสารตั้งต้นในขั้นตอนที่3นะคะกลับกลายเป็นผลิตภัณฑ์ ของตัวที่เป็นสมการที่เราต้องการทราบค่า k นั่นเองค่ะทำให้เรารู้ว่าตัวของ สมการที่3เนี่ยเกิดการกับสมการเกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดเป็นตัวของสมการที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเมื่อเรารู้ว่ามันไม่มี e ในสมการนะคะเราก็กำหนดสมการเลยค่ะโดยการนำ e มาลบกันนะคะโดยที่เราจะกำหนดสมการอันที่1นะคะเป็นสมการ1สมการที่2เป็นสมการ2สมการที่3เป็นสมการ3ค่ะ โดยที่เราก็จะเอาตัวของสมการที่2และสมการที่3นะคะเอามาลบกันก่อนค่ะโดยที่จากการพิจารณานะคะด้วยความที่มันตัดกันเนี่ยทำให้เรารู้ว่าตัวของสมการที่2เนี่ยต้องเอามาคูณ2ก่อนถึงจะเอามาลบกับสมการที่4ได้ค่ะเราก็ทำการเอาตัวของสมการ2คูณ2ก่อนก็จะกลายเป็น 2b บวก 4c ที่สมดุลกับ 4e นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ได้สมการแล้วนะคะก็เอามาลบกับสมการที่3พอเราเอามาลบกับสมการที่3แล้วนะคะก็เหลือเป็นสมการอันนึงนะคะที่มันยังเหลืออยู่ก็เอามาบวกค่ะเพราะว่าสมการที่1นะคะมันเป็นตัวของผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดเป็นตัวของสมการที่เราต้องการทราบค่า k ค่ะก็เอามาทำการบวกสมการที่1ลงไปนะคะ เราก็จะได้ว่า สมการที่2คูณ2ลบสมการที่3บวกสมการที่1นะคะแล้วก็จะได้ทราบว่า เป็น ค่า k นะคะ k 2เท่ากับ5เอามายกกำลัง2นะคะเพราะว่าสมการเนี่ยเมื่อค่า k เอามาคูณแล้วก็ต้องเอามายกกำลังค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอา k เนี่ยมาทำการลบกับสมการ3ก็คือเป็นการหาร สมการ เป็นการหาค่า k นั่นเองค่ะก็เอาเป็น5กำลัง2ส่วนด้วย2นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเอามาบวกกับสมการที่1นะคะซึ่งก็เป็นการคูณสมการนั่นเองค่ะก็จะได้เป็น 2k บวก เป็น k 2บวก k 3แล้วก็คูณด้วย k 1ค่ะก็จะกลายเป็น5กำลัง2ส่วน2คูณด้วย8ซึ่งเมื่อคิดเลขนะคะเราก็จะทราบค่า k ของ d นะคะว่า ได้เป็น100ค่ะ โดยต่อมานะคะเราเมื่อเราได้ค่า k เท่ากับ100เนี่ยเราก็เอามาทำการ เปลี่ยนเป็นโมลาร์นะคะเพื่อมาหาโมลอีกทีนึงโดยที่จากสมการนะคะ จากค่า k เท่ากับ100และจะได้ความเข้มข้นของ D จาก ค่าคงที่อัตรานะคะ เท่ากับ ความเข้มข้น ของสาร ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ยกกำลังสองที่หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคูณสัมประสิทธิ์นะคะ ก็จะกลายเป็น d กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองคูณด้วย c กำลังสามก็คือแทนค่า k ลงไปนะคะใน 100 ก็จะกลายเป็น 100 เท่ากับ d กำลังสองคูณด้วย 0.2 ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วคูณ 1 ยกกำลังสามนั่นเองค่ะ ทำการใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ก็คิดได้เยอะมาเป็น2โมลาร์ค่ะ แต่ด้วยความที่โจทย์นะคะต้องการตัวของโมลแล้วก็ทำการเปลี่ยนโมลาร์นะคะให้เป็นโมลค่ะ โดยจะใช้ตัวของสมการ CV ส่วนพันเข้ามาช่วยนะคะ โดยเป็นเปลี่ยนโมลาร์เป็นโมลนะคะ ก็จะกลายเป็นโมลเท่ากับ CV ส่วนพัน เอา ตัว C นะคะความเข้มข้นก็คือหามานะ ก็คือเป็นความเข้มข้นของ D นะคะ คือ 2 คูณกับ V นะคะ ก็คือจากที่โจทย์กำหนดนะคะ ก็จะเป็น 300 มิลลิลิตรแทนค่าลงไป แล้วหารด้วย 1,000 ค่ะ ถ้าเมื่อเราทราบว่าโมลของ D นะคะ เท่ากับ 0.6 นั่นเองค่ะ ก็ทำการไล่ดูโจทย์นะคะว่าได้ดูข้อนะคะว่าอันไหนเป็น 0.6 ซึ่งข้อที่เป็น 0.6 ก็คือข้อ 1 นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ A Level ปี 67 เรามาทำข้อต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อสอบ A Level ปี 68 นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 18 นั่นเองค่ะ มาทำโจทย์กันเลย พิจารณาการแสดงความเข้มข้นของสสารและเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยถามว่าข้อใดถูกต้องนะคะ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยก็ดูออกได้เลยนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ซึ่งเรื่องที่โจทย์เนี่ยให้มานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจลศาสตร์เคมีนั่นเองค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอัตราของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะ จากกราฟนะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าตัวของ จากกราฟนะคะทำให้เรารู้ว่าตัวของ D แล้วก็ C นะคะ มีการลดลงยิ่งเวลาผ่านไปนะคะทำให้เรารู้ว่าตัวของ D และก็ C เนี่ยเป็นตัวของสารตั้งต้นนั่นเองค่ะ ที่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ จะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่สาร C นะคะในขณะที่สาร C นะคะ มีอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้สรุปได้ว่า C เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตามเวลาที่เกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยานั่นเองค่ะ A นะคะก็จะเป็นตัวของตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเองค่ะ ก็คือจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของกราฟนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคงที่ โดยเนื่องในเมื่อเรารู้นะคะว่าตัวของ A เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วก็สามารถดูโจทย์ได้เลยค่ะว่าโจทย์ข้อไหนเนี่ยที่ บอกมานะคะว่าเป็นคำตอบที่ถูกบ้าง โดยที่เรานะคะก็ทราบว่า C เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหม ก็ทำให้เราตัดช้อยคือข้อ 2 และข้อ 3 แล้วก็ข้อ 5 ไปค่ะ ก็คือ มันจะมีแค่ C เลยค่ะที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็เหลือข้อ 1 กับข้อ 4 ไว้ค่ะ ต่อมานะคะ จากโจทย์เนี่ยมันให้ตัวของอัตราการเกิดผลิตภัณฑ์นะคะ ที่วินาทีที่ 20 นาทีนะคะ แล้วก็จะมาทำการพิจารณามาทำการคำนวณนะคะว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกบ้าง โดยที่เราจะมาโฟกัสตัวของตารางนะคะ ตัวของค่า C เป็นหลักค่ะ โดยที่นะคะจากโจทย์เนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์ที่ 20 นาทีนะคะ ก็มาทำการเขียนสูตรเลยค่ะ ก็คือสูตร ได้อัตราการเกิด C นะคะ อยู่ที่ 0.6 ลบกับ 0.8 นั่นเองค่ะ แล้วก็หารด้วย 20 นาทีนะคะ แล้วก็จะได้อัตราการเกิดของ C นะคะ อยู่ที่ 0.04 โมลาร์ต่อนาทีนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ แล้วก็จะเอามาพิจารณาคำตอบนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ ก็จะเป็น ตัวของข้อ C นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อ 4 นะคะ ก็ผิดไป กลายเป็นข้อ 1 ที่ถูกนั่นเองค่ะ ต่อไปมาทำโจทย์ข้อต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น ข้อ 16 นั่นเองค่ะ ของ A Level ปี 68 เนาะ โดยที่จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่2ขั้นตอนนี้ โดยที่มันถามว่าสารเชิญซ้อนก่อกัมมันในขั้นตอนที่ 1 เนี่ย มีพลังงานเทียบกับสารเชิญซ้อนกัมมันของข้อที่ 2 ตามข้อใดนะคะ ก็คือ ในโจทย์เนี่ยมีการให้สารมัธยัน แล้วก็มีการให้ตัวของ พลังงานจลน์มานะคะทำให้เรารู้ว่าเรื่องที่เราจะทำนะคะก็คือจลศาสตร์เคมีเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ โดยที่การที่เราจะทำข้อนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมาวาดกราฟนะคะ เพื่อให้สามารถดูได้ง่ายนะคะว่าเราควรที่จะตอบข้อไหนได้มากที่สุดนะคะ ก็ทำการวาดกราฟเลยนะคะ และโดยที่กราฟนะคะก็จะเป็นเวลาที่ต่อพลังงานนั่นเองค่ะ โดยที่เราก็จะทำการตีเส้นนะคะ แบ่งเป็นระดับนะคะของพลังงานนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ จากที่เขาบอกว่าพลังงานตั้งต้น A ไปสารมัธยัน B นะคะ มีพลังงาน EA นะคะ อยู่ที่ 15 กิโลต่อโมลนั่นเองค่ะ และให้ตัวของสาร EA มา 15 กิโลจูลต่อโมลนะคะต้องการวาดลงไปค่ะ โดยที่เราจะวาดเริ่มแรกก่อนนะคะ เป็น 15 กิโลจูลที่ A นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเดลต้า E ลบ10ค่ะ ก็คือวาด ลงไปอีกลบ10นะคะ จาก 15 กิโลจูลต่อโมลค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เราก็จะรู้ A ถึง B นะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่ 2 สารมัธยัน B เป็นสารผลิตภัณฑ์ E นะคะ แล้วก็มีกำหนดค่า EA อยู่ที่ 25 กิโลจูลต่อโมลค่ะ แล้วก็ทำการวาดกราฟนะคะ ตีโค้งเข้าไป 25 กิโลจูลต่อโมลค่ะ แล้วก็สิ้นสุดเดลต้า EA นะคะ อยู่ที่20 กิโลจูลต่อโมลค่ะ ก็วาดกราฟไปก็กลายเป็นกราฟตามรูปนี้เลยนะคะ ซึ่งโจทย์นะคะก็คือสารเชิงซ้อนกำลังขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือ เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ข้างต้น ขั้นที่ 2 ก็เป็นที่ไฮไลท์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ตรง ขั้นตอนที่ 2 นะคะทำให้เรารู้ว่าจากการนะคะสารเชิงซ้อนกัมมันเนี่ย ของขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 2 นะคะ มันอยู่ตรงเท่ากันพอดีเลยทำให้เราสามารถสรุปได้นะคะว่า ซึ่งจากกราฟนะคะทำให้เรารู้ว่า ตัวของพลังงานก่อกัมมันของขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 2 เนี่ยมีค่าพลังงานเท่ากันนะคะทำให้เราสามารถตอบข้อ 5 ได้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมการเพิ่มคะแนนของทางเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่คอยรับฟังจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณค่ะ